ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปเต็มของผมนะฮะผมอยากให้คุณผู้ชมนะครับเสียเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe กันด้วยนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่เกม War Thunder นะครับเป็นเกมจำลองการขับเคลื่อนเกี่ยวกับเครื่องบินนะครับมีรถถังนะฮะแล้วก็เรือด้วยนะครับมีสามโหมดเลยนะในตัวเกมนี้นะครับถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะฮะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะฮะเกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีใน Steam นะฮะก็อย่าลืมไปลองเล่นกันนะนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมากดเล่นเลยนะครับเครื่องบินที่ผมจะใช้เนี่ยเป็นเครื่องบินที่ พี ยี่สิบหก เอ นะครับนะฮะอยู่ในประเทศ ยู เอส เอ นะครับก็ประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ก้าวหน้าล้ำสมัยดีกว่า นะครับก็ผมจะไม่รอช้านะเดี๋ยวผมจะลองกดเล่นเลยแล้วกัน นะครับ มา รอจับคู่สักแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังจอยเข้าเกม ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนผมโหลดเสร็จปุ๊บผมอัดคลิปเลย นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันฮะจะเป็นไง ในตัวเกมก็จะให้เราเลือกแน่นอนนะครับ เราก็จะใช้เป็น พี ยี่สิบหก เอ ฮะอันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ คือผมไม่ได้ซื้ออะไรมาผมก็ไม่รู้ไง คือผมเล่นไปก่อนแล้วกันนะ ขับยังไงอะ กดอ๋อ เอ เอส ดี บังคับซ้ายขวาได้นะครับหันเมาส์เพื่อเลี้ยวนะครับ ก็โอเคครับ space bar space bar ทำอะไรได้ โอเคไม่ยากครับไม่ยาก อันนี้อะไร อ๋อกด Q กับ E เพื่อปัดหน้าครับ โอ้โห เครื่องบินกูบินได้ได้ได้เชี่ยมากไป ทำไมตัวหนังสือมันขึ้นเยอะขนาดนี้อ๋อเล็งได้ครับ อันไหนคือทีมเราสีแดงคือศัตรูแน่นอน ทดสอบทดสอบไปก่อนฮะ มีติดในตัดไหม เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอ๋อซูมซูมกดชิปกดล็อกก็ได้ครับกดล็อกได้ ยิงค่อนข้างยากมากเลยนะ อุ้ยผมผมโดนยิง วันนี้เรามาบินเล่นอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ต้องไปยิงเขาหรอกยิงไม่โดน เหมือนมีคนล็อกเราอยู่ข้างหลังนะฮะ ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยฮะ ยิงยากมาก ผมมีอาวุธเดียวเหรอ โอ้โห ผมชนหรือเปล่า เมื่อกี้ สวยแล้วครับ เครื่องบินผมมันหยุด ผมจะตาย ผมกำลังจะตกแล้ว อ้า มา ผมมาอีกรอบแล้ว เดี๋ยวเราขอไปเรียบกับพื้นหน่อยฮะ ไปอยู่ใกล้น้ำหน่อยฮะ ผมขอชมน้ำหน่อยว่าสวยแค่ไหนครับข้างล่าง หวังว่าคงไม่โดนเลยยิงตายนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ผมยิงโดน ผมยิงโดน ร่วงไปแล้ว เรียบร้อยครับ ผมฆ่าได้ทั้งคนหนึ่งนะ มาครับ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเครื่องบินอีกตาหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะครับ มาเดี๋ยวผมกดเริ่มเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะใช้เจ้าเครื่องบินตัวนี้นะครับ ลำใหม่ของผมเองนะฮะ ศัตรูคือสีเหลืองข้างหน้า เหลืองหรือแดงวะ ไป โอ้โห เป้ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ลำเดิมยังดูง่ายกว่าอีกนะ เอาจริง แต่เล็งง่ายกว่าวะ ศัตรูเต็มเลยฮะ เราบินผ่าเขาเลยฮะ อุ้ยผมโดนยิง ผมโดนยิง กาซ้ายผมเสียหายว่ะ เกือบแล้วฮะ เมื่อกี้ เราเกือบชนเขา โอ้ย เราดึงโดนอ่ะ ร่วงเลยว่ะ ยิงโดนไปทีหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับ โดนครับ สองเมตร สองเมตร เดี๋ยวใส่ลูกก่อนฮะ เดี๋ยวเรากลับไปยิงเขาใหม่ฮะ คันเดิมปะวะ ไอ สิบห้า นี่ฮะ คันเดิมครับ ยิงโคตรยากเลยฮะ กระสุนก็หมดง่าย เขาก็พยายามจะบินหลบเรานะฮะ โอ้โห โดนหลายนัด โดนหลายนัด เขาบินไวมากครับ กาดฝา กาดฝาเราเสีย เรากำลังจะร่วง ผมกำลังจะร่วงครับ ผมโดนลุมตอนเนี้ย เขาก็จะร่วงเหมือนกันฮะ สูสี ไปไหนแล้ววะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย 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 ล่วงแล้วครับ ล่วงแล้ว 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 เขากำลังจะล่วงครับ กระสุนผมหมด อีกแค่นิดเดียว โอ้โห จบเกมก่อน อะไรวะเนี่ย เซ็งเลยผมฆ่าเขาไม่ได้อะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับ สนุกกันไหมครับ ถ้าสนุกเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ